ตอนนั้นเริ่มต้นทำงานเป็นนักเคมีที่บริษัทในเครือสินค้าอุปโภคและบริโภคชั้นนำของประเทศ เรามีโอกาสได้ดูแลงานหลายด้าน ทำให้ได้รับความไว้วางใจให้ทำงานในระดับผู้บริหาร แต่ตำแหน่งที่สูงขึ้นก็ทำให้หน้าที่เพิ่มมากขึ้นด้วย เราต้องรับผิดชอบทั้งงานบริหาร และก็ดูแลโรงงานในนิคมต่างจังหวัด ทำให้ต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเลยค่ะ กว่าจะกลับถึงกรุงเทพก็ดึก ทุกวันต้องเข้าไปรับลูกชายจากบ้านพี่ชาย แล้วก็อุ้มเขาขึ้นรถกลับบ้าน จะมีเวลาเหลืออยู่กับเขาได้บ้างก็แค่ช่วงวันหยุดนะคะ จนวันหนึ่งเราเห็นลูกนั่งทำแบบฝึกหัดคุมองในเรื่องการคูณและหารเศษส่วน ตอนนั้นเนี่ยเรียนอยู่แค่ชั้นป สาม เท่านั้นเอง ก็ทำให้เรารู้สึกตกใจว่าเอ๊ะลูกเราสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เหมือนเราเสียโอกาสดีๆที่จะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของลูกไปอะค่ะ เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้อง balance ชีวิตของเราใหม่ เราควรมีเวลาดูแลลูกด้วยตัวเราเอง ตอนนั้นก็เลยคิดตัดสินใจที่จะลาออกจากงานประจำ เริ่มมองหาธุรกิจที่ถ้าทำแล้วเราจะมีเวลาพอที่จะมีส่วนร่วมกับการเติบโต ในทุกๆช่วงเวลาของลูกค่ะ ตอนนั้น มีสี่ปัจจัยที่ใช้ในการเลือกทำธุรกิจค่ะ นั่นก็คือเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคง สามารถที่จะใช้ทักษะการจัดการที่เรามีมา เริ่มต้นด้วยการลงทุนที่ไม่สูงมาก แล้วก็สามารถ balance ชีวิตให้กับครอบครัวได้อะค่ะ ซึ่งคุมองเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เราได้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ เรามองว่าธุรกิจการศึกษาเนี่ยค่ะ เป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงและยั่งยืนบนโลกใบนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ที่สำคัญก็คือว่าตัวเราเองเนี่ยเรามีประสบการณ์ตรงค่ะที่มีลูกเรียนคุมองอยู่แล้ว มันเลยทำให้เรามองเห็นเลยค่ะ แล้วก็รู้เลยว่าเป็นระบบที่สามารถดึงศักยภาพของเด็กๆออกมาพัฒนาได้จริงๆ แล้วก็ในขณะที่เรียนเนี่ยเด็กๆก็มีความสุขกับการเรียน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ ก็เป็นเวลากว่า สิบห้า ปีแล้วที่ทำคุมองมาค่ะ มีความภูมิใจมากๆที่ได้ทำงานการสร้างคน ดีใจมากที่มีโอกาสได้เห็นลูกศิษย์ของตัวเอง มีพัฒนาการที่ดีขึ้น มีการเติบโตขึ้น แล้วก็สามารถที่จะนำทักษะต่างๆที่ได้จากการเรียนคุมองไปปรับใช้จนประสบความสำเร็จ และมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมค่ะ เราเองก็ได้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ นะคะ ผ่านการเรียนรู้จากเด็กๆที่มาเรียนกับเราที่ศูนย์ แล้วก็เข้าร่วมสัมมนาที่บริษัทได้จัดขึ้นทั้งในและก็ต่างประเทศ เป็นโอกาสดีมากค่ะ ที่เราได้มีโอกาสเรียนรู้และแบ่งปันประสบการณ์ ร่วมกับคุณครูคุมงทั่วทุกมุมโลก จึงกล่าวได้ว่า คุมงเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้และการแบ่งปันอย่างแท้จริงค่ะ